เย้ ไหนทำนี้ทำท่านี้เย้ แค่นี้เหรอ แค่นี้ ชื่ออะไรครับ อ๋อวันนี้500เหรอ อ๋อโอเคมอไซค์ยืนอยู่
500 ไปก่อน 500ไปก่อนเอาบัตรไว้ก่อนครับ
มอไซค์ชื่ออะไรครับ ฮะ น้องเอิญมาจากไหนคะ
พี่ใส่ไมค์หน่อยถามใส่
ฮะ ฮะ คลองนาน้องเอิญมาจากคลองนา
เอาน้องเอาบัตรไหมพี่
ล้วงไปเท่าไหร่ครับล้วงไปเท่าไหร่
คันที่9ครับคันที่9นะครับออกแล้วนะครับ
สองใบสองเบอร์หรือ200 สองเบอร์ โอ้โห สองเบอร์ใช่ไหมลูก อาโบดเขาอยากฟังเสียงกี่เบอร์ครับ
ล้วงมาสองอันค่ะ
สองอันนี่คือสองเบอร์
ใช่ค่ะ
ว้าวได้มอไซค์โอ้ยินดีด้วยครับ
มาเลยครับมาเลยครับ คันที่9นะครับออกแล้วนะครับมาอยู่ตรงกลางเลยจ้า ครับได้รางวัล
นี่มาจากคลองนาครับ น้องเอ๋ยนะครับรวมไป2เบอร์เท่านั้นเอง สุดยอดโชคดีครับ
คันที่ 9 นะครับ ปรบมือ